ถ้าเพื่อนสมาชิกที่กล่าวหาพวกเราแบบนั้น เขาเชื่อจริงๆครับว่า เอ็ม โอ เอ ในครั้งนี้ เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาเสนอรับดีลทุกข้อทำไมครับ ถ้าเขาเชื่อแบบนั้นจริงๆ ท่านจะบอกว่าท่านยอมรับทุกข้อเสนอของพรรคประชาชนทำไมครับ ลดแลกแจกแถมทั้งหมด บอกว่าต้องการยุบสภาได้เลยก็ได้ ตกลงแล้วท่านเชื่อหรือไม่เชื่อ ว่า เอ็ม โอ เอ แบบนี้สามารถทำได้ เอ็ม โอ เอ ที่มีความโปร่งใสเปิดเผยให้ประชาชนทุกคนสามารถมองเห็นได้เจรจากันบนโต๊ะ ไม่ได้ไปทำดีลกันต่างประเทศหรือที่ไหนที่ประชาชนมองไม่เห็น ตกลงแล้วควรทำหรือไม่ควรทำทำได้หรือไม่ได้ครับ คือถ้าท่านหรือถ้าท่านไม่เชื่อ แต่ท่านเอามากล่าวหาพวกเราในที่ประชุมแบบนี้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าตรรกะที่ย้อนแย้งแบบนี้ประชาชนฟังอยู่เขามองออกครับ ว่าสิ่งที่ท่านลุกขึ้นมาอภิปรายเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลไหม หรือเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร